เขาไปเลยติดต่อทนายตั้มทนายตั้มก็เลยเรียกตังค์เกี่ยวกับเรื่องการแถลงข่าวสามแสนทนายตั้มยังไม่ได้จ่ายเลยนะ ไอคนเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์ มาหาพี่เดย์ตั้งหลายรอบจะมาทำเว็บให้พี่เดย์จะเป็นแอดมินจะอะไรต่างๆอะไรผมบอกผมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับผมคนเนี้ย พอหลังจากนั้นแล้วไปหาทนายตั้มสามแสนมันแพงไม่เอาก็มาหาผมนะผมก็ไม่เอาจะให้ผมไปเคลียร์ไปอะไร หลังจากนั้นพอทนายตั้มทะเลาะกับ ชูวิทย์ก็ชูวิทย์ก็เลยเอาใบเสนอราคาไม่ใช่ใบเสร็จนะคุณพุทธะ ลองลองลองเจาะลึกหน่อย นะครับนี่เล่าให้ฟัง นะครับเล่าให้ฟังเรื่องเรื่องทนายตั้มนะครับนะนะครับก็ประมาณนี้แหละ พี่เดชก็ให้ความรู้กันไปสบายๆนะวันอาทิตย์ อย่าไปอะไรเยอะ ใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับโทษรับกรรมกันเอง นะครับนะ นะฮะอันนี้เข้าใจนะครับ มีอะไรก็พูดกันตรงไปตรงมา อืมส่วนเรื่องทนายตั้มเนี่ย นะคุณพุทธะบอกทนายตั้มไปออกรายการโหนกระแสแล้วก็บอกว่าเอ่ออะไรได้เงินจากพี่อ้อยมาเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบล้านหรืออะไรผมจำไม่ได้แล้ว เท่าไหร่เนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้ นะเออนะครับผมจะเล่าให้ฟังเรื่องที่ทนายตั้มเขาไปออกโหนกระแสเนี่ยเขาได้ข่าวมา ว่าสนธิเนี่ยจะแฉเขาเขาก็เลยไปออกรายการก่อน นะครับนะก็พูดง่ายต่างคนต่างชิงพื้นที่อันนี้คือความจริงที่ผมทราบมา เขาก็ดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวสนธิจะปล่อยข่าวเขาแล้ว ได้ข่าววงในมาเพราะว่าเขารู้จักคนเยอะทนายตั้มเขาก็เลยไปออกไปก่อนแต่พอหลังจากนั้นสนธิก็มาแฉเขา นะเรื่องที่ว่ามีพี่อ้อยไปแจ้งความที่โคราชนะเรื่องราวผมไม่รู้เรื่องดี นะแต่คราวนี้พอแฉไปแฉมาเนี่ยทนายตั้มเนี่ย ประเมิน ประเมินกองปราบผิดพลาดประเมินตำรวจเพราะทนายตั้มศัตรูเยอะทะเลาะกับตำรวจทะเลาะกับพี่แป๊ะจากทิพย์ผบตรทะเลาะกับพี่ต่อ ต่อศักดิ์สุวิมลโอ้ทะเลาะเยอะแล้วก็ไปเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กตำรวจเขาก็มองว่า ตั้มเนี่ยรับใช้บิ๊กโจ๊กเล่นงานผบตรสองคน ความแค้นพวกนี้มันก็อะไรต่างๆเยอะเพราะฉะนั้นสักพักหนึ่งตั้มคิดไม่ถึงแล้วว่าคดีฉ้อโกงยักยอกแม่งจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นฉ้อโกงเป็นปกติธุระกลายเป็นฟอกเงินแล้วเรื่องอยู่ดีๆมาอยู่กับกองปราบ อันนี้คือสิ่งที่ตั้มประเมินผิดคิดว่าโอ้โหกูนี่ใหญ่รู้จักกับโจ๊ก นะการที่เขาต้องไปอยู่ในคุกนานเนี่ยเขาเขาประเมินต่ำคิดว่าโอ้ลูกพี่คุณแน่แล้วช่วงหลังเนี่ยอย่างที่พุทธะพูด เขาไปสนิทกับนักการเมืองอันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงเพราะว่า ตั้มเคยมาปรึกษาผมว่าเขาจะเล่นการเมืองอันนี้เรื่องจริงที่พุทธะพูดเรื่องจริงเขาก็อยากจะเล่นการเมืองพอไปอยู่กับนักนักการเมืองสันดานแม่งก็เริ่มเปลี่ยนแล้วตั้ม เพราะอะไรเพราะนักการเมืองก็รู้ๆอยู่เป็นยังไงอะนะนะครับนะนักการเมือง พอไปเริ่มจะเป็นนักการเมืองไปเอาไปลงสมัครสวเขายังชวนผมเลยอาจารย์มาลงสวด้วยกันผมก็เลยบอกกูไม่เอาหรอกกูแบบนี้ดีแล้วทำมาหากินปกติเขาชวนผมนะเขาก็ไปลงสวเกือบได้เขาเป็นสวสำรองนะเกือบได้นะตั้มนะทำเล่นไป เกือบนะนี่ถ้าเกิดว่า ไอ้สวพวกนี้โดนหัวเสร็จตั้มสวสำรองอาจจะได้เป็นสวก็ได้นะแต่ว่าคุณสมบัติเขาจะขาดหรือเปล่าล่ะ เขายังเป็นสวได้ดีไม่ดีเขาอาจจะออกจากคุกมาหรือเปล่า นะนะครับเพราะเขาเป็นสวสรเขาเกือบได้นะ เพราะฉะนั้นการที่ เขาไปยุ่งการเมืองนิสัยสันดานก็เปลี่ยนไป นะครับและและตอนหลังเนี่ย มาอยู่กองปราบเนี่ยเขาขยายผลไปตรวจเส้นทางเงินตรวจตั้มตรวจเมียตรวจ พี่เมียน้องเมียตรวจลูกน้องตรวจคนสนิทเอ้าชิบหายกลายเป็นเรื่องฉ้อโกงปกติธุระกลายเป็นเรื่อง ฟอกเงินไปอะไรจะสแกมมงสแกมเมอร์ไป ตั้มมันเลยตายห่าเลยมันมันประเมินผิดพลาดผมเคยเตือนนะ นะ อย่าไปรับจ้างใครอย่าไป รับจ้างใครมาเล่นผบตรคนเป็นผบตรได้เนี่ย ผมบอกเลยนะไม่ธรรมดานะผบตรทุกคนน่ะ นะไม่ว่า สุวัฒน์ นะไม่ว่าจักรทิพย์แล้วมาสุวัฒน์ นะหรือมา เอ่อต่อศักดิ์แล้วก็มาใครอ่ะ เอ่อกิตรัตน์เนี่ยแต่ละคนไม่ธรรมดาหรอกคุณจะเป็นผบตรได้นะคุณไม่ธรรมดานะคุณต้องมีทุกอย่าง เงินทองอำนาจบารมี connection นะผู้หลักผู้ใหญ่ ดูแลไม่ใช่เป็นได้เพราะฉะนั้นการไปยุ่งกับผบตรเนี่ย นะสองคน นะคุณก็ต้องเจ็บหนักเพราะคนอย่างจักรทิพย์นี่เป็นผบตรที่อยู่ในอำนาจนานที่สุดเลยถ้าผมจำไม่ผิดนี่เท่าไหร่ละห้าปีไงนานใครเป็นผบตรได้นานขนาดนั้นสมัย สมัยพลเอกประยุทธ์มั้ง ยึดอำนาจก็ยาวห้าปีนี่โคตรนานนะใครจะเป็นได้ส่วนใหญ่ก็ปีสองปี นะครับเพราะนั้นตั้มไปยุ่งกับ ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยแม่ก็เลยโดนแบบหลายเรื่องมาเลย เขาก็เลย ทำงานละเอียด ตรวจเส้นเงินตรวจตัวเองตรวจอะไรต่างๆนะครับตั้มก็มั่นใจว่าไม่มีเส้นเงินอะไรถึงผมนะผมเคยคุยนะ อาจารย์สบายใจได้ไม่มีเส้นเงินถึงผมผมบอกเอ้ยระวังนะ นะถ้าคุณไป รับงานจาก เอ่อรองผบตรอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องระวัง เพราะอะไรเพราะว่า มันเท่ากับเปิดศึกกับผบตรเนี่ยมันมันส่วนใหญ่ก็ไปไม่รอดทั้งราย นะครับนะอันนี้ก็เล่าเล่าให้ฟังว่าเป็นที่มาของจุดจบเลยต้องติดคุก นะเพราะขยายผลเส้นเงินอะไรไปมันไปทั่วไปหมดทั้ง ทั้งอะไรทั้ง เมีย นะทั้งญาติเมียทั้งคนสนิทอะไรต่างไปเลยก็เลยเข้าคุกเข้าตารางเลยแล้วพอพอหลักฐานอะไรมันเยอะ ความเสียหายเยอะ นะครับมันก็เลยศาลก็เลยไม่ให้ประกันตัวก็เลยนอนคุกยาวไปเลยตอนนี้ก็ ติดคุกมาจะถึงปีแล้วมั้ง นี่ก็คือเวรกรรมนะครับ นะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้อินฟลูเอนเซอร์นะแนวช่วยเหลือประชาชนที่ยังเหลือๆอยู่เนี่ย นะถ้ามีบุคลิกอะไรกลางๆนะหรือไม่หรืออะไรต่างๆเนี่ย จุดจบก็แบบทนายตั้มเนี่ยก็จะมีทุกทุกวันนี้ก็ยังมีไอ้พวกอินฟลูเอนเซอร์กลางๆท้าตีท้าต่อยมันแน่จริงมาเลยนะกูใหญ่ลูกพี่กูเป็นไงอ่านะมี ไอ้พวกกลางๆทุกวันเนี่ยเคยดู ทนายตั้มเคยยิ่งใหญ่มาก่อนเคยอะไรต่างๆใหญ่ว่าไอ้พวกอินฟูสมัยนี้เยอะแม่งยังร่วงเลยยังต้องอยู่ในคุกเพราะฉะนั้นอินฟูทุกวันนี้ก็ระวังไว้แรกๆก็ช่วยเหลือประชาชนหลังๆก็เป็นไง นะเริ่มไปรับจ็อบรับงานจาก หน่วยงานราชการแล้วเริ่มมีนักการเมืองหนุนหลังแล้วกูใหญ่ นะไปไหนมาไหนก็เริ่มมีบอดี้การ์ดแล้ว แรกๆก็ไปทำฟรีตอนนี้ก็อะไรเปิดมูลนิธิเปิดมูลนิธิก็อะไรรับบริจาครับเงินเข้ารับที่ดินรับอะไรเข้ามานะเดี๋ยวพอเงินแม่งเยอะเนี่ยเดี๋ยวดู แม่งก็จะเริ่มเพี้ยนละกูใหญ่ละข่าวเคิร์ลนะสำนักข่าวกูก็ไม่แคร์ละเดี๋ยวกูประกาศรับสมัครนักข่าวละ ช่องของกูก็มีเอง จะเอาแพลตฟอร์มไหนก็มีเพราะนั้นเนี่ยไอ้คนพวกนี้ถ้าเกิดความดีมันมันดีต่อเนื่องไม่เป็นไรแต่ว่าพอเงินเยอะอำนาจเยอะแม่งก็นะ มันก็คิดว่าโอ้โหกูนี่เป็นใครว่าใหญ่วะ นะยกหูสั่งตำรวจได้อย่างนั้นงี้คือ จุดจบแม่งก็จะคล้ายๆทนายตั้มแต่ผมไม่ได้ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครนะแต่กำลังเล่าให้ฟังว่าถ้าวันหนึ่งถ้ามันไม่ดีจริง นะอย่างทนายตั้มแม่งก็โดนขุดไป ศัตรูแม่งก็เยอะขุดไปขุดมาเอ้าชิบหายอ่ะมีหลักฐานนี่ก็ซวยเลยนะแต่อย่างพี่เดจะมาขุดอะไรไม่มีหรอก ผมทะเลาะกับสนธิกับปานเทพจะมาขุดอะไรผมไม่มี ถ้าผมมีอะไรต่างๆนี้ป่านนี้สนธิแม่งเอากูตายแล้ว นะไปไปไปพูดถึงเรื่องอะไรอะไรเนี่ยอ่าผู้กำกับโจ้อะไรต่างๆไม่มีหลักฐาน ผมไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ประเภทเรื่องเงินเรื่องโกงเรื่องอะไรนี่ผมไม่มีทุจริตผมอย่างมากก็อะไรโดนด่านะปากเสียปากหมาสนธิก็ด่าผมว่าไอ้ทนายปากหมาผมไม่ได้ไปถือโทษโกรธแล้ว ผมว่าปากเขากับกับปากผมมันคล้ายกันหรือเปล่าพี่น้องประชาชนเนี่ยดูเวลาเขาวิจารณ์สนธิเขาก็บอกผมไอ้ทนายคนหนึ่งอย่าไปเอ่ยชื่อมันนะเป็นเสนียดจังไรปากหมาไอ้ที่ไม่เอ่ยชื่อผมไม่ใช่อะไรกลัวผมฟ้องสนธิ นะใจถึงถึงบอกเลยทนายเดชาปากหมาเดี๋ยวผมจะได้ฟ้องเลยแล้วปากสนธิคล้ายๆกับปากผมไหมล่ะ เออถ้าปากผมหมาปากสนธิเรียกว่าอะไร นะครับเข้าใจไหม อืม นะเพราะว่าถ้าผมเป็นคนแบบสกปรกนะโกงลูกความฟอกเงินนะสนธิแม่งเอากูตายแล้ว นะครับนะศัตรูผมก็เนี่ยสนธิไง นะครับเนี่ยที่แบบไม่ค่อยชอบพอผมไม่ตั้งเรื่องทนายตั้มทั้งๆที่ผมกับสนธิไม่เคยมีเรื่องอะไรเลยแต่อยู่ดีๆก็มาเล่นผม หาว่าผมเป็นมิตรแท้ของโจรบ้างอะไรบ้างมันไม่เกี่ยวเลยนะก็คุณก็เป็นไงเพราะแรกๆคุณก็เป็นกลางพอตอนหลังคุณไปรับมอบอำนาจเขา หาทนายให้เขา นะเออ นะครับพอคุณไปมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพี่อ้อยปุ๊บเป็นไง นะคุณก็วิจารณ์ผมอีกแบบนึงคุณก็มาเล่นผมเลยคราวนี้ หาว่าผมเป็นมิตรแท้โจรบ้างอะไรบ้างซัดผมเต็มเหนียวทุกเรื่องเลยล่อผมยาวเลยแล้วบอกว่าอะไรไม่ให้ค่าเดชาละแม่งพูดถึงกูตลอดไม่ให้ราคากูแต่พูดถึงกูตลอด อันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าผมไม่เคยทะเลาะอะไรกับสนธิ ต่างคนต่างทำมาหากินไปคุณก็มีช่องของคุณไปผมก็มีของผม ผมก็ไม่ต้องเกรงเกรงใจใคร ผมอยากพูดวิจารณ์ใครผมก็มีช่องของผมไม่จำเป็นต้องไปออกทีวีทีเวอร์อะไร นะ คนดูก็พอสมควรแล้วไม่ต้องดูเยอะ ดูเยอะแล้วแม่งยุ่ง นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนทุกวันนี้เราต้องยืนอยู่บนขาตัวเราเอง นะครับ